Welcome BACK to the Channel 2026 เสียง ดนตรี เปิดเบาๆ พร้อมภาพสโลโมชั่นของรถ Mazda CX-5 2026 วิ่งบนถนนชายทะเลในประเทศไทย แสงแดดยามเช้าสะท้อนสีตัวรถอย่างสวยงาม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับอีกหนึ่งรถ SUV ยอดนิยมที่หลายคนรอคอยกับรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mazda นี่คือ Mazda CX-5 2026 รุ่น ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ ทั้งภายนอกภายในและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม เรียกได้ว่า Mazda จัดเต็มทุกด้าน เพื่อให้ CX-5 กลับมายืนหนึ่งในตลาด SUV ระดับพรีเมียมขนาดกลางในประเทศไทย ตั้งแต่แรกเห็น CX-5 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์ Kodo Design อันเป็นลายเซ็นของ Mazda แต่ครั้งนี้มาในลุคที่เฉียบคม และหรูหรามากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้โค้งมนต่อเนื่องสะท้อนแสงได้อย่างสวยงามในทุกมุมมองไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่บางเฉียบ ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยกระจังหน้าแบบ 3 มิติพร้อมลายตาข่ายโครเมียมเพิ่มความสปอร์ตลงตัวด้านหลังดีไซน์กันชน ใหม่ไฟท้ายแบบ signature LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบและเท่ยิ่งกว่าเดิม ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ เพิ่มมิติให้ตัวรถดูทรงพลังขึ้นกว่าเดิมสีตัวถังใหม่ Soul Red Crystal 2.0 ยังคงเป็นสีเอกลักษณ์ของ Mazda ที่สะท้อนความหรูหรา และพลังในเวลาเดียวกันใครเห็นก็ต้องเหลียวมองแน่นอน เปิดประตูเข้ามาด้านในบอกเลยว่า Mazda ยกระดับห้องโดยสารของ CX-5 ให้ใกล้เคียงกับรถยุโรปมากขึ้น ใช้วัสดุหนังแท้และ soft touch ในหลายจุดเพิ่มความพรีเมียมตั้งแต่คอนโซลกลางไปจนถึงประตูข้างเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้นมีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมหน่วยความจำสำหรับคนขับเบาะหลังพับได้แบบ 40 20:40 นาทีเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น หน้าจอกลางแบบใหม่ ขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงบท10 ลำโพงให้คุณเพลิดเพลินกับเสียงเพลงคุณภาพ ระดับสตูดิโอพวงมาลัยหุ้มหนังใหม่ ปุ่มควบคุมครบทุกฟังก์ชัน พร้อมมาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่ ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ชัดเจน ในด้านเทคโนโลยี CX-5 2026 มาพร้อมระบบ IACTIVESENSE ที่อัปเกรดใหม่ ให้ความปลอดภัยสูงสุดทั้งก่อน และระหว่างการขับเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้าและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้ขับง่ายแม้ในพื้นที่แคบ ขุมพลังของ CX-5 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน SKYACTIVG 2.5 ลิตร และดีเซล SKYACTIVD 2.2 ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและแรงขึ้นกว่าเดิม เครื่องเบนซินให้กำลังสูงสุดประมาณ 187 แรงม้าแรงบิด 252 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องดีเซลให้แรงม้า 168 แรงม้า แต่แรงบิดสูงถึง 420 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับสายเดินทางไกลหรือขับขึ้นเขาในภาคเหนือของไทย ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดปรับจูนใหม่ ให้ตอบสนองไวขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ IACTIVE AWD ที่สามารถกระจายแรงขับให้เหมาะกับสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกลื่น หรือทางลาดชันทำให้ CX-5 ขับได้มั่นใจ และนิ่งกว่าที่เคย Mazda ยังให้ความสำคัญกับสมรรถนะการขับขี่ ด้วยระบบ GVECTORING Control Plus ที่ช่วยให้เข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำทำให้การขับขี่สนุกและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของ Mazda ที่เน้นความรู้สึก ขับสนุก ทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทย Mazda CX-5 2026 น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.3 ถึง 1.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และระบบขับเคลื่อนถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda Control V Toyota RAV4 และ Hyundai Tucson เรียกได้